เด็กชายคนหนึ่งมาจากครอบครัวยากจน เช้าวันนั้นเขารีบออกจากบ้านจนลืมหยิบปากกามาโรงเรียน พอถึงห้องเรียน คุณครูเริ่มสอน เขานั่งเงียบ มือวางบนสมุดเปล่าๆ มองเพื่อนคนอื่นเขียนอย่างตั้งใจ หัวใจเขาหนักอึ้ง กลัวว่าจะถูกครูว่า กลัวว่าจะตามเพื่อนไม่ทัน เพื่อนข้างๆ เห็นเข้าก็หันมามอง ไม่พูดอะไร แต่ค่อยๆ หักปากกาของตัวเองออกครึ่งหนึ่ง แล้วยื่นให้ เด็กชายรับมา มือสั่นเล็กน้อย เขายิ้มทั้งน้ำตา พลางพูดเบาๆว่า ขอบใจนะ ตั้งแต่วันนั้น เขาไม่เคยลืมเลยว่า ความเมตตาเล็กๆ นั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน บางครั้งสิ่งที่ดูครึ่งหนึ่งสำหรับคนหนึ่ง อาจเป็นเต็มดวงสำหรับอีกคน ข้อคิด เพื่อนแท้ไม่จำเป็นต้องพูดมาก แค่ยื่นครึ่งหนึ่งก็พอแล้ว